สงกรานต์หยุดยาวนี้ไม่ได้ไปไหน TuaLek อยากชวนเพื่อนๆ มาเป็นสายมูออนไลน์กับเว็บ bkkdowntown.com อยู่ที่ไหนก็มูขอพรได้ มีให้ขอพรถึง 10 จุดเลยนะคะเพื่อนๆ ภาพในเว็บเนี่ยก็จะเป็นภาพจริง ที่สามารถกดมูฟไปได้นะคะ เนื่องจาก TuaLek นะคะใช้ทรูนะคะ ก็เลยเลื่อนไปตามจุดต่างๆ เนี่ยได้อย่าง smooth มากๆเลยนะคะ เร็วมากไม่มีสะดุดเลยค่ะ เรียกได้ว่าใช้ทรูแล้วเสริมความปังได้ตลอดเลย พอกดเข้ามานะคะ ก็จะเห็นเป็นภาพจริงแบบนี้ค่ะ สามารถหมุนได้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะก็จะมีประวัตินะคะ ความเป็นมาให้เราได้อ่านนะคะ วิธีสักการะนะคะ วิธีบูชาต่างๆ ก็จะมีบอกไว้อย่างละเอียดเลยค่ะ ดีมากๆเลยนะนี่ พอเราอ่านเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็ไปถึงวิธีไหว้เลยค่ะ ภายในนี้นะคะก็จะมีคาถาบูชานะคะ ที่ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถอ่านตามได้เลยนะคะ พอเราไหว้องค์นี้เสร็จนะคะ เราก็สามารถเลือกที่จะไปไหว้องค์ถัดไปได้เลยค่ะ เพียงกดที่หมายเลขบนแมปนะนี่ค่ะ สะดวกมากๆเลยนะคะ มีทรูเนี่ยมันทำให้ชีวิตง่ายขึ้นจริงๆ เร็วแรงมากๆ สงกรานต์ไหนก็ใช้ทรูแน่